สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวริมหาด ซีฟู้ดนะครับ ที่เดิมที่เราเคยมากัน น่าจะสักก่อนปีใหม่ฮะวันนี้ก็กลับมาทานอีกรอบหนึ่ง ก็มีโอกาสได้มาแล้วก็มาช่วง กลางวันนะฮะเราจะเห็น บรรยากาศ ท้องทะเลสดใส แดดแรงๆนะวันนี้แดด แดดจ้าแดดสวยเลยแหละ วิวจากที่เรานั่งทานนะครับ ด้านขวามือจะเรียกว่าสะพานแดงเนาะ ครับเป็นสะพานแดงตรงนี้ ตรงนี้ร้านเนี่ยอยู่ระหว่าง ศรีราชานะจากช่วง มาจากเซ็นทรัลศรีราชาที่จะไปแถวบางพระนะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากนะฮะที่เราถ่ายทางข้างหน้าเนี่ยจะเป็น ทางที่จะไป บางพระ นะครับมาดูบรรยากาศในร้านเขา ตอนนี้กลางวันนะเนาะก็ยังไม่มีคนมามานั่งตรงนี้มาตากแดด ในร้านที่ ในร่มมั่ง ก็มีคนทาน พอสมควรนะฮะน้องพนักงานบอกว่าปกติเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะกว่านี้ แต่วันนี้เราถ่ายก็ประมาณบ่ายสาม น้องก็บอกว่าวันนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนหรือสงสัยคงจะต้องรอเย็นๆอีกทีนึง เนี่ยครับบรรยากาศภายในร้านก็ เนี่ยครับมาให้ดูกัน ตรงด้านที่เราถ่ายตรงนั้นก็จะเห็นได้ชัดใช่ไหม มันมีลานสำหรับ ไว้ถ่ายรูปด้วยนะฮะตรงนี้ นี่ลานไว้ถ่ายรูปมาดูกันนะ ส่วนมันก็สามารถลงน้ำทะเลได้นะฮะ ลงเอาเท้าไปแช่ไปถ่ายรูปอะไรได้ยัง สวยงามอยู่ วันนี้ถือว่า ถ้าใครมาถ่ายรูปหรือมาถ่ายวิดีโอวันนี้ ถือว่าค่อนข้างประทับใจนะเพราะว่ามันค่อนข้างสวยแดดมันค่อนข้างดีนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศโดยรวมเนี่ยจริงถ้าเราถ่ายเราตรงไปแล้วก็ไปทางฝั่งของศรีราชานะครับตรงไป เห็นทะเลริบๆนะฮะเกาะเกาะตรง
สวัสดีจ้า ร้าน rimhaad seafood ตอนกลางวันมีแสงแดดที่แรกพาชมบรรยากาศ แนะนำอาหารที่เพกต้าชอบ วิดีโอเคยลงเอาไว้ตอนมื้อเย็นวันนี้เรามากลางวันเราเห็นแสงแดด เราเห็นทะเล เมนูออส่วนเพกต้าติดใจอส่วน กลับมา rimhaad seafood ศรีราชากับเพื่อนๆ ชอบเหมือนกันนะคะ ทุกคนไป enjoy กับมื้อกลางวัน อาหารอร่อย บรรยากาศกลางวันกลางคืน ริมทะเลได้หมด วันนี้ดูบรรยากาศกลางวัน
ลวกจิ้ม อือ
กินอะไร
อร่อยอร่อยน้ำจิ้มซีฟู้ด
เดี๋ยวจะมีคนถามแม่ต้าเยอะมากแหละคอยดูหลังบ้าน เออมามาถึง มาได้ไง มาได้ไง
ส่วน
อ๋อก่อนเอาไหนเอาไหนไม่มีที่วางค่ะ
อุ้ยอันนี้แหละของ อันนี้ของเด็ดของเด็ดเอาส่วนไปทางนู้นอันหนึ่ง
นี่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 
อ๋ออส่วนทอดมันกุ้งไหนแกทอดมันกุ้งทอดมัน
น่าจะหมดแล้วมั้งยังเหลือปลาหมึกปะ
มึงน้ำดำหนึ่ง
กุ้งอันใหญ่
เออ
น้ำดำหนึ่ง
ๆอันใหญ่ๆทอดมันกุ้ง
โอเค พอละ หมดแล้วมั้ง
ปลากระพงทอดราดน้ำปลา
น้ำจิ้มอยู่นี่นะคะ
แล้วก็น้ำจิ้มอยู่นี่น้ำจิ้มกับปลากระพงโอเค ข้าวผัดปูอันนี้ไปแล้วหนึ่งครึ่งครึ่งจานโอเค
หิว
หิว
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามนะ Enjoy วิดีโอนะจ๊ะ บ๊ายบาย